มันจะเอากับเราปะวะไอ้บีน
ไอ้สัตว์ไม่ทอนหรอกพี่โคตรเยอะหรอพี่เจเอาไงดีวะ
กูโดดทันอ่ะ มึงทันปะ
ชั้นหนึ่งอ่ะชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งอ่ะชั้นบาร์
กูจัดชั้นบนเอง
แต่ที่กูจัดให้แต่กูไม่มีปืนไอ้เหี้ยโอ้โห
เย็ดแม่ โอ้ยเฮียมันคุยแล้วมันลงบันไดไปแล้วเฮียฝั่งก็มี เฮ้ย
เจ
ไอ้เฮียร่มมันบังอ่ะทำไมมันไม่เอาร่มออกไปวะ
โอ้โห
โอ้ ไอ้เฮียมันเยอะว่ะ
หมาเย็ดแม่ถ้าเป็น DPS นะไอ้ตัด
ไอ้เฮียแล้วมันข่วยเอ้ยมันลงมาแล้วร่มมันบังอ่ะไอ้เฮียร่มแม่งอยู่อย่างนานเลยเฮียกูยิงไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ย ลมมันบางตัวเหรอพี่
เออร่มมันบังอ่ะแล้วมันก็วิ่งเอาร่มบังลงบันไดไปไอ้สัตว์แล้วกูก็โดนข้างหลังยิงเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตอนผมมันยังกือด้วยว่ะเหี้ยผมเขินว่ะ
<laughs> ไอ้เฮียไม่ได้ทำ damage ใครเลยสัตว์หันไปทางไหนก็มีแต่คน ไอ้เฮียร่มมันบังนานเกินไปเอาร่มออกไปเร็ว PUBG เฮียกูเกลียดมากเลยเวลาโดดมาแล้วร่มบัง
ทำไมพี่เจ แม่งเดือดเลยว่ะใช่แม่งเยอะไหม
มันลงกันไวเหมือนกันด้วย
เออ
เฮียกูได้ปืนคนแรกแต่กูยิงใครไม่ได้เลย
<laughs>
แม่งหลบกันเก่งด้วยไอ้เฮีย รอบนี้มันจะเอากับเราอีกแล้วไอ้บีเลย
เจมันเอาแล้ว 5 ตัว5 ตัว
ไอ้เฮีย
ไหวเอาเปล่าเนี่ยไหวเอาเปล่าเนี่ย
เฮียต้องกูไม่มีปืนเอ้ยมีปืน
ไหวเอาเปล่าเนี่ย ไอ้สัตว์ก่อสาม ปืนสวยไหนซื้อ
โอ้โหไอ้เฮียยิงไม่โดนมันได้ปืนโคตรไวเลยเฮีย
บัสเยอะป่ะบัส หรอ โอ้โห
เฮ้ย
ไอสัตว์เอ้ยได้หนวกได้หนวก
ไอ้เฮียทำไมกูได้ปืนแล้วกูก็ตายรัวๆเลยวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะไปวะ
ไอ้เฮียตัวกูมันไม่กิ้งวะเฮียถ้ากิ้งไปเก็บปืนนะกูบอกเลยว่ากูได้ยิงก่อนด้วย เฮียเอ้ยขาดนัดเดียว
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
เรื่องนี้เขายังไม่ให้พูด เขารอประกาศก่อนไอ้ตินออกมาพูดเล่นโอ้เหลือเชื่อ รอบนี้มาไหวบีนเรามาแน่
เอาหนึ่งก่อน
ใช่มันไม่เยอะแล้วรอบนี้มันได้บ้านละตัวเท่านั้นแหละ บ้านละตัวไม่กลัวอยู่แล้ว
โอ้โหลืมดิ่งไอ้เชี่ย
ไอ้บีน ไปไหนมึงจะไปไหนกูจะได้ไปหามึง
ไปกลางพี่กลางกลางกลาง
กลางแน่นะ
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เหมือนมันมีคนจะเอาสามชั้นกับกูวะ
ไอ้เหี้ยมันล้อหลอกนะเว้ยมันล้อหลอกพี่เจ
ไอ้เหี้ยแล้วมันตกสามชั้นไป
ได้เค โอ้โหแล้วกูตายเย็ดแม่เอ้ยวันเหี้ยอะไรวะเนี่ยวันเนี้ย
เหี้ยไม่ชื่อมันคุ้นๆวะ
พ่อชาญ
เหี้ยไอ้บีน
เลยก้า2 เม็ดเล่นเหลือกันนี้ไอ้เหี้ย ราคาพี่เจท้ายมือ โดนพี่กูจูแค่นั้น
โอ้โหเหี้ยมึงมาเป็นกองทัพปะเนี่ยหือ
โอ้โห เย็ดแม่เกือบละ
โอ้โหซ้ำกูอีกไอ้เหี้ย อะไรกันครับเนี่ยไม่ไหวว่ะไอ้บีนมันเยอะเกินไป
เนี่ย แล้วแม่งโกรธแล้วติดลบชีวิตติดลบชีวิตติดลบร้อย
กำลังเข้าเกมกำลังเข้าเกม
โอ้พี่ปู่ต้องช่วยพวกผมแล้ววะไม่ไหววะ
พี่ก็ยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วคนแม่งอากาศร้อนเหรอวะเหี้ยซ้ำกูไม่หยุดเลย แม่งซ้ำกูเราทุกเกมเลยว่ะไอ้บีน กูเปลี่ยนเสื้อก่อนไอ้สัสซ้ำกูเหรอเปลี่ยนพรางตัวกูพรางตัวใส่เสื้อพระราชทานหน่อยไอ้สัสเดี๋ยวเจอกูมาลามีพ่อไอ้สัสมาดิ
ไม่เสื้อไม่มงคลเหรอ คือพระราชทาน
คนกูแน่
แล้วมีพ่อพี่ขอชื่อหน่อยครับพี่
พี่ยังไม่ได้เข้าเกมเลย
ก็มีทุกรอบเลยไอ้สัส
แต่ว่าลง
มาดิ
เออไอ้ยี่นี่มันมองหน้ากูไอ้บีนกูกับมันสามชั้นเดี๋ยวรู้ชื่อใคร
เอาเนี่ยผมจองร่มดำนะมันชูนิ้วกลางใส่ผมไอ้สัส
เดี๋ยวรู้ว่าชื่อใคร
โอ้ไอสัตว์นึกว่าปืนไอ้เหี้ยแฟด
เหี้ยของแต่งมากูเลยสัตว์ไม่มีปืน
เฮ้ยเอาไม่ตายเฮียไซก้าปลอม โอ้โหเฮียกูชักกระสุนพลาดอ่ะ
ข้ามตัวนึง
บนดาดฟ้าผมเจ็บอ่ะพี่น่าลงไปละ
เฮ้ยเหี้ยใต้ตีนกูมีตัวนึง
เฮ้ย
เอากันบนละกัน
ชั้นสอง
โอ้ยเหี้ยติดหัวอีกสัตว์
โอ้โหแม่เอ้ย
นี่คนละบ้านนะ
พี่ผมกำลังช่วย
ไม่ต้องเล่นบ้านนี้มาสามมันยิงติดหัวพี่มาเหี้ย
คนละบ้านใช่ไหม
พอเล่นไปพี่ข้ามมาแอบตามมันได้
ไปไหนกันมาไปไหนกันมาอะไรหือ
เรียบ <laughs> เรียบ
อ้าวไอ้เหี้ย
อะไรวะไอ้เหี้ยวันนี้ทรงไม่ดีเลยผมแม่งโคตรแย่เลยวะไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรก็ไม่ดี
โอ้เว้ย
เศร้าวะไอ้เหี้ยได้ปืนก่อนเขาแท้ๆเหี้ยกับแพ้ได้
120 3 3 130 140ไม่สนแล้วแรงไอ้เหี้ยพวกมึงเจอกูแน่ตาหน้ากูจะขอมาอีกรอบนึงไอ้สัตว์
อะไรวะเฮียไม่ผมกากอย่างวะคนดูไอ้เฮียได้ปืนก่อยังแพ้อีกไอ้เฮีย
อยากตะโกนก็ตะโกนไม่สุด
ถามฉันชื่อใครไหมล่ะ
ทำไมเพื่อนนอนอยู่เหรอ
<laughs> เออ
เฮียเศร้าอ่ะอะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นวะวันนี้ ผมเปิดเพลงปลุกใจก่อน
เดี๋ยวรู้หนามวยชื่อใครไม่เราก็มาแหละบิน เรามีวิพีด้วยตอนนี้เราน่าจะสบาย
โหแม่งเยอะด้วยนะ
เฮ้ยมันเอากับเราอีกแล้วเหรอมันไม่กลัวเราเลยเหรอวะ
มาดิสัตว์ถ้ามันจะ150ก็ต้อง150แล้วล่ะตาเนี้ย
เฮ้ยไม่มีปืนเหรอมีเคียว
อ้าวแล้วกูบอกเลยว่าฟ้าประทานฟ้าประทาน
โอ้โหเจ็ดแม่ ไม่มีปืนเลยสัตว์ทุก
ผมได้พีแล้ว ชั้นสองเต็มเลยบิน โอ้ยเฮียเจ็บแล้วอ่ะชั้นสามก็มี
น้องพี่กำลังขึ้นไปเชี่ยไม่มีปืนสัตว์
มันเยอะมากเลยว่ะพี่พีชั้นสามสองตัวเลยอ่ะ
หนึ่งสามตัว
ไม่เป็นเล็งบันไดนะพี่พีอย่าเพิ่งขึ้นมาพี่
โอเค
มันหัวพี่สองตัวเลยอ่ะ ไอบีฝั่งนู้นสองตัวยิงฟรีเห็นปะ
สัตว์ไม่ยิงปืนกู ใช่ป่ะเดี๋ยวพี่รอให้พี่รอให้
มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว เฮ้ยข้างหลังมาบิน
เฮ้ยขึ้นบันไดไปแล้วขึ้นบันไดไปแล้ว
เออมาดิมาดิ
เอ็ดมาจากพนมไปไป เนี่ยหลับไปเลยพี่ ขบวนพี่เจอพี่
เชี่ยอะไรใครจะมองเนี่ยสัตว์เออ
ไอ้เชี่ยมัน
กูมองไม่เห็นใครสโมกเนี่ย
ไอ้เชี่ยมันสโมกเหรอวะ หรือผมสโมกวะผมจำไม่ได้วะ
แล้วใครสโมกวะกูแทนที่กูจะโผล่ขึ้นมายิงฟรีๆไอ้สัตว์เอ้ยมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
คุยจะหลอกอยู่แล้วไอ้สัตว์กูเฮ้ย จะไปเป้าโหล
กูไปโกแล้วว่ะ ไปโกยังวะยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ชอบชอยดีบอลไม่ตึงกับพี่
ทำไมมันไม่มีปืนเลยวะข้างบนไหนบีน
เออพี่ลงชั้นสามพี่กูต้องกระโดดลงไปข้างล่างเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
จูนสมองกัน
ไอ้บีกูยังยิงใครไม่ตายเลยเนี่ยไอ้เหี้ยตั้งแต่ดาวเดี๋ยววันเดียววัน
มันเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
มี
เดี๋ยวรู้ชื่อใครเดี๋ยวรู้ชื่อใคร
สัตว์แม่งไวด้วยกูบอกเลย
รู้แล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเครื่องกันไง
มันไวเหรอพี่
เฮ้ยก็พอๆกันนะมันมั่วไอ้เหี้ยมัน
ไวหรอมึงไวหรอแล้วมึงไวหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยถ้ากูได้ปืนมึงโดนนะบอกแค่นั้นแหละ
ไวเท่ากูเปล่าน้องๆ
ไอ้บีไม่มีปืนอีกแล้ว
ไปฝั่งพี่สองตัวนะเฮ้ยมันหนีว่ะมันหนีไปตัวนึงอ่ะ
หยุดแล้วก็วนแล้วคุณลงไปชั้นหนึ่ง
เฮ้ยมันลงไปชั้นสอง
ผมไม่ได้เคเฮ้ยอย่า
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ๊เอาอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ทางซ้ายเหรอพี่ สองตัวสองตัว
มีตัวมีตัว
น้องน้องน้องสาวน้องสาวไอ้เป็นน้องชาย
เออตรงพี่เจ
ไอ้บีข้างล่างชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งฝั่งกูอะตรงบันไดอะ
เฮ้ยชั้นสามฝั่งเจอ่ะมีตัวนึง นั่นมันยิงพี่อยู่
เจ็บละ
กูลูกสองมาเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวกูเอาแม่งสุดไอ้สัตว์
เออสวย
เหล็กตัวหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งไอ้บีล่าสุดอะ
อ้าวเจโดนครับ
ใช่ใช่พี่ตัวนี้ซ้ำผมแล้วก็มีชั้นหนึ่งอะ
อ้า
เฮ้ยเข้าบันไดมาใครวะเนี่ย
มีหลบมาก่อนล็อก
ดูพี่ชายต้องรีบ
กูยังไม่
Don't worry about that bro
โอ้ยเฮียเอ้
โอ ยเอ้ย
้ย
เฮียเลือดมันลดนิดเดียวเองว่ะ
6ตาติด let's go baby
เจแม่งเปิด ซิงก่อนตลอดเลยอ่ะเว้ยเอ้ย
let's fucking ไอ้ไม่มีปืนไหนเหี้ย
เอ็ม
<laughs> อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห
Let's go baby 6ตาติด enjoy enjoy ครับ baby
ผมจะโกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเสื้อพระราชทานไม่ช่วยว่ะ
enjoy ครับ baby
กูเปลี่ยนก่อนละ
enjoy ครับ baby พี่เจเสื้ออะไรอะพี่
เสื้อพระราชทานอะดิไม่ work ไอ้เหี้ย
พี่มาจากไหนอะ
ฮะกูได้มาไง ไอ้เหี้ยกลับเสื้อตัวเดิมไอ้เหี้ยกูทำอะไรก็ตายไปหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยโคตร
enjoy ครับ baby
bad ตอนนี้ไม่วิ่งแล้วไม่วิ่งนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆไอ้เหี้ยเอ้ยคนดิคนเหี้ยเล่นหลังห้าตายยิงสูงตัวอะ
เปิดฟังทำแป๊บไอสัตว์
บอกเลยมึงเป็นเหยื่อลมกูแน่ใช่
ตรงไหนพี่ชั้นสามใช่ปะ
mark สามพี่ อยู่ mark หนึ่งอยู่
<laughs> เหยื่อลม
mark หนึ่งเออมึงโดนกูแน่กูเก็บกดมาหลายเกม
แล้วขาดเข็มขัดเปล่า
เอาพี่เอา
โอเค
เจอกันข้างนอกพี่บี
กูมากับดาบมาเชกูมากับมาเชว่ะมาเชนี่โหดปะวะใน GTA อะ
บู ทได้พี่บูทลมได้
โอเคเดี๋ยวกูบูลลมใส่แม่ง
ตอนปั๊มยาบูทลมใส่เลย
ได้ไป เอาเดี๋ยวตอนนี้1-1อ่ะถ้าแพ้อีกกูปิดคอมนอน
ใจเย็นเพิ่งบ่าย
เพิ่งไปเหรอ
Enjoy ครับ baby
ไปวิ่งไปบ้านยาวแล้วไอ้บินอยู่บ้านยาวแล้วอยู่บ้านยาวแล้วยังไม่รู้ตัวว่ามีคนย่องมา
มีรถปะเดี๋ยวพี่ขับล่อแม่งให้
ในอู่ไม่น่ามีหรอพี่ผมไม่ได้ดูอ่ะ
แล้วรถมีรถปะ มันไม่มีว่ะ
ซ้ายขวาพี่จะเห็นปะ
ไม่เห็นนะมันวิ่งเข้าบ้านยาวฝั่งขวาไป เฮ้ยอ๋อแต่บีนี่หว่า
ว่าแต่มันต้องวิ่งออกถนนไปหารถน่ะ
อ้าวมันวิ่งออกไปแล้วเหรอพี่
คิดว่า
เฮ้ย ไอ้บีช่วยด้วยกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อนเอาให้เอาให้เอาให้เอาเอาให้เอาให้
ตรงไหนตรงไหน
เหี้ยกูเกือบ
กูเอาให้กูมา
อยู่บ้านยาวครับฝั่งซ้ายพี่เอ้ยอย่าดิโดน
มาได้แล้ว
มาดิรอบนี้กูมา
Enjoy ครับ baby ของตามพี่ของตาม
กูเกือบแล้วไอ้บีนไอ้เหี้ย